อันนี้เป็นไอติมชาไทย โอ้โหคนขายเท่มากนี่นะคะ ทุกคน ไอติมชาไทยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลูกชิ้นปั้นสดแน่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นแม่ลูกข้าวโพดอบเนยนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่คือแม่ลูกข้าวโพดอบเนยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกย่างค่ะ ทุกคน เอาแถวไหนคะ แถวบนก็จะตัวใหญ่หน่อยนะคะ ลดหลั่นกันไปตามราคานะคะ จริงๆแล้วกี้ชอบกินมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราแวะมาเลยกันนะคะ ตรงนี้ อันนี้ถัดมาเป็น อ๋อ ยังเป็นปลาหมึกอยู่ค่ะทุกคน นี่เขากำลังปิ้งเขากำลังไอ้นี่อยู่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะค่ะ นี่ค่ะเขากำลังทอดอยู่เลยนะคะปอเปี๊ยะ อ่า อันนี้ก็เป็นพวกขนมแบบป๊อปคอร์นต่างๆ ค่ะ ใส่ถุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะทำไมตรงนี้คนเยอะขนาดนี้ แสดงว่าต้องมีของอร่อยตรงนี้แน่ๆเลย ใช่ไหม มันคืออะไรเอ่ยตรงนี้ อ๋อ มันเป็นเนื้อพริกไทยดำค่ะ เป็นเป็นขายพวกเนื้อต่างๆนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นร้านร้านน้ำหมู ขายกาแฟค่ะ กาแฟไทย เห็นไหมคะ โอเค ถัดมาเป็นไข่ครกแล้วก็ไข่ชะอมทอดนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นเอ่ออะไรเอ่ย หมูย่าง อ๋อ ย่างให้ ย่างให้ค่ะ ทุกคน ย่างให้ เห็นไหมคะ อ่า ทุกคนคะ ถ้าร้านไหนคนเยอะเนี่ยกี้จะเดินเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นของไง ก็เดี๋ยวเราให้วนกลับไปอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ อันนี้เป็นสายไหม เย้สายไหมตรงนี้นี่นะคะ ทุกคน นี่ นี่สายไหม ไปที่ไหนเราก็เจอแต่สายไหมนะคะ ทุกคน อยุธยานี่ขึ้นชื่อเรื่องสายไหมจริงๆนะคะ
จะแวะอะไรก็
ของขึ้นชื่อของเราก็คือสายไหมนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นซุปไก่ นี่ค่ะทุกคน นี่ซุปไก่ น่าทานมากทีเดียว ค่ะ อันนี้เป็นขนมใส่ไส้ ก็ขนมไทยต่างๆอะค่ะทุกคน ขนมฟักทอง ขนมใส่ไส้ ขนมกล้วย ใส่ใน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 หีบห่อให้ตัวห่อที่มันเป็นเอ่อใบตองอะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นขนมถ้วยนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคน ขนมถ้วยนะคะ <laughs> เราอยากเห็นขนมถ้วยแป๊บนึงนะคะ โอเคพอดีมีคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกี้แอบทะแยงถ่ายนิดนึงนะคะ อ่ะโอเค อันนี้ข้าวหลามค่ะ ข้าวหลามจากบางไทรนะคะ ทุกคน บางไทรนะ import import มาจากบางไทรนะคะข้าวหลาม ทุกคนคะเราเดินผ่านโซนเซนตรงกลางมาแล้วนะคะ หมายถึงว่า คือกี้จะแบ่งการเดินออกเป็นสาม step อะค่ะ ก็คือโซนด้านหน้า โซนกลาง แล้วก็โซนท้ายที่เมื่อกี้ที่พาไป โซนที่เป็นตัวเอ่อด้านกลางตัว center ที่กี้บอกก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ เราผ่านมาแล้วนะคะ คือตรงจุดนี้นะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะตั้งแต่หัวมุมที่มันเป็น เอ่อ ที่ค่ะที่มันจะมีที่จอดอยู่เนี่ยเห็นไหมเป็นตัวหนอนอยู่ตรงเนี้ยกั้นไปจนถึงตรงบริเวณร้านที่มันเขียนว่าเอ่อ View Wat Ayuthaya อันนี้คือโซนที่เป็น center นะคะก็จะมีร้านอยู่ทางด้านนี้แล้วตรงกลางก็จะมีที่นั่งเยอะแยะมากมายนะคะ นี่ อ่ะไปค่ะทุกคนต่อไปไปโซนหน้านะคะ อร่อยไหม <laughs> อันนี้เป็นโซนหน้าแล้วค่ะทุกคนโซนสุดท้ายแล้วคือเอางี้คือกี้จะไม่สามารถพาเข้าไปด้านในนะเพราะข้างในแออัดมากเดี๋ยวเราเดินริมแล้วกันนะคะทุกคนเอาไปริมๆค่ะ เอ่อถ้าไปริมๆแล้วจะเห็นร้านได้ไงจริงไหม เอาไม่เป็นไรลองเข้าไปดูแล้วกัน นะคะเดี๋ยวจะเดินอย่างเร็วนะคะโอเค อันนี้เป็นพุดดิ้งค่ะทุกคน เป็นพุดดิ้งมะพร้าวนมสดตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นบาร์บีคิวค่ะ บาร์บีคิวนะคะ ตรงนี้ร้านมันจะมีสองฝั่งนะคะ เวลามีร้านสองฝั่งไม่รู้จะ pan ยังไงนะคะเนี่ยทุกคนอันนี้คือ ทองม้วนสดนะคะทองม้วนสดนี่เราเจอร้านส้มตำไปแล้วนะคะทุกคน ตั้งแต่เดินมาเนี่ยกี้เห็นร้านส้มตำน่าจะเกินห้าร้านแล้วนะคะ อันนี้เป็นทอดมันค่ะทุกคน ทอดมันนะคะ ทอดมัน ฝั่งนู้นก็จะมีหวานละมุน มันไม่สามารถถ่ายสองฝั่งได้นะคะทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมว่าคนเยอะจริงๆ อันนี้เป็น เนี่ยค่ะ แล้วแถวโซนเนี้ยเหมือนแบบเหมือนมี เราเราจะบอกว่ามีแต่ร้านของอร่อยได้ไหมคือให้เหมือนร้านโซนข้างหน้าคนจะค่อนข้างแน่นๆหน่อยนะคะเห็นไหมว่าเราขยับแทบไม่ได้เลยเห็นไหมคะ เห็นไหม อันนี้เป็นเอ่อ โซชีส นะคะเห็นไหมคะต่างๆนานา ข้างหน้ากี้คือ มันคืออะไรเอ่ยขนมครกเหรอไหนดูป้ายสิใช่ขนมครกไหมคะก็ขนมครกใช่ค่ะแต่เป็นขนมครกเอ่อทะเลนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะขอขอส่องเขานิดนึงนะคะอันนี้คือขนมครกทะเลค่ะทุกคนน่าทานมากทีเดียวร้านนี้อยู่โซนด้านหน้านะคะ น่าทานมากเลย ขนมครกทะเลนะคะ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ค่ะต่างๆนะคะน้ำผลไม้ปั่น อันนี้เป็นหมูร้อยตอก ลูกชิ้นนะคะ เอ่อ ประมาณนี้ค่ะทุกคนคือกี้ไม่เดินไปแล้วดีกว่านะคะเดี๋ยวเราไปหาที่คุยกันสักแป๊บหนึ่งดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะ เราจะออกไปจากตรงนี้แล้วนะคะเพราะว่าเริ่มมืดแล้วด้วยพอดีจอดรถไว้ไกลนะคะเอาเป็นว่าตอนนี้ตลาดไนท์มาร์เก็ตอะค่ะทุกคนที่อยุธยาเนี่ยนะคะ ที่เขาจัดอยู่บริเวณตรงข้างๆวัดราชบูรณะ ทางด้านทิศเหนือนะคะที่มันตรง มันอยู่ตรงบริเวณร้านอาหารชื่อว่า วิววัดวิววัดอยุธยาเออนี่แหละตอนนี้เขาจัดอยู่นะคะนี่ค่ะทุกคนคะนะผลไม้รวมเปรี้ยวปากมากเลยค่ะทุกคนจี๊ดมากนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำส้ม นะคะ เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะทุกคนโดยรวมนะคะในงานอยุธยาไนท์มาร์เก็ตนะคะนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ ที่ Ayutthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อน <laughs> เราอยู่แล้ว Ayutthaya ของเรานี่เองนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคน นี่บรรยากาศในงานนะคะเดี๋ยวกี้จะไปแล้วนะแพนให้ดูอีกทีนึงแล้วกัน นี่นะคะ งดงามอร่าม โอเคค่ะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการมาท่องเที่ยวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ที่ อยุธยาไนท์มาร์เก็ตนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ค่ะทุกคนแล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ